มาพี่น้อง มื้อนี้พามากินขนมเส้นฮ้อน ขนมเส้นบีบ
โอ้ย หมดกัด
ได้ขายแล้วบ่มัน
จะขายแล้ว 100 กว่าบาท
อ๋อ
เขาแต่ว่าแต่แม่ค้าไม่ขาย เห็นฝนตก
มื้อนี้อยากกินน้ำยาหวานแซ่บ น้ำยากระเทียมดอง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันจ้ะ
นี่เป็นมื้อนี้เบอร์ 8 ร้านจุ๋มจุ๋ม
เนาะ
ร้านจุ๋มจุ๋ม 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 ก่อนหน้าตั้งชื่อใหม่คือร้านจุ๋มจิ๋ม ไม่เป็นไข่จุ๋มจิ๋มทำไมยังมากินคือเก่าอยู่ โอ้ย จุ๋มจุ๋ม
นี่มีสองน้ำยานะเนี่ย น้ำยาปลาทูก็มี
มันจะจบเรื่องหนึ่งที่จริง
ยาลาว
จริงไง ต้องไปเรื่องอะไร
แวะมาอุดหนุนได้ที่ร้านจุ๋มจิ๋มส้มตำ
จุ๋มจุ๋ม
ตรงข้ามวัดศรีอุดมวงศ์ <laughs> ตลาดนัดลอตเตอรี่วังสะพุง